เราฝานแล้วแต่ไผมักตอนใหญ่ตอนน้อย มันเราใส่ลงไปเลยครับ สวัสดีนะครับพี่น้อง นี่ มันแซงที่เรา อั่น ขุดมานะครับ บางท่านอาจจะว่า เอามาเฮ็ดจั่งใดกินเนาะพี่น้อง เอามาเฮ็ดจั่งใดกินเนาะ มันแซงให้ มันแซงนี่ก็อยู่บ้านผมจะเอิ้นมันแซงเนาะ แต่ว่าทางอื่นบ่รู้เพิ่นเอิ้นจั่งใดเนาะพี่น้อง บาง บางที่เพิ่นก็เอิ้นว่ามันอ้อน ว่าพี่น้องฝั่งลาวนี่เอิ้นว่าจั่งใดเนาะ เอิ้นมันแซงคือกันบ่ ทางพี้เอิ้นมันแซงนะพี่น้อง นี่เรา เราได้มาแล้วเราก็มาล้างให้สะอาดนะครับ นี่เราก็เอา อั่น สก๊อตไบรท์นี่ สก๊อตไบรท์ล้างถ้วยล้างจานเรานี่ล่ะ ขัดเลย ขัดเลยพี่น้อง ขัดเอาขี้ดินมันออกดีดี เฮ็ดให้สะอาดสะอาดเลยนะครับ แล้วมื้อนี้สิลอง อั่น เรานึ่งไปแล้วเนาะ เรานึ่งไปแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สิลอง อั่น เชื่อมให้มันออกหวานนิดหนึ่งนะพี่น้อง เชื่อมให้มันออกหวานนิดหนึ่งแล้วก็เราสิเทกะทิ ผู้ใดอยากกิน อั่น เป็นของหวานก็เทกะทิราดเลยนะครับ เฮ็ดง่ายง่ายเนาะ คือว่า อั่น ผู้ใดสินึ่ง อั่น นึ่งกินก็แซ่บเดะพี่น้อง มันแซงนี่มัน มัน มัน มันรสชาติแบบว่า อั่น มีพี่น้องถามว่ารสชาติมันเป็นแบบใด มันแซงนี่มันสิรสชาติคล้ายคล้ายกับมันพร้าว คล้ายคล้ายกับมันพร้าวเลยนะครับ คือกันเลย เป็นเหนียวเหนียวหนึบหนึบแล้วก็ออกติด ติด ติดหวานอยู่ลิ้นนิดหนึ่ง บ่ บ่ บ่ต้องจิ้มน้ำตาลก็ได้ แล้วก็เนื้อคล้ายคล้ายมันมือเสือ แต่ว่ามือ มันมือเสือมันจะบ่หวานเนาะ มันมือเสือมันจะบ่หวาน มันมือเสือมันจะแค่เหนียวเหนียวหนึบหนึบ เพราะว่าบางพันธุ์ก็เป็นผุยผุยซื่อซื่อ บ่ได้มีรสชาติติดหวานคือ คือมันแซง คือมันพร้าวนะพี่น้อง นี่เราก็ล้างดีดีเลย พี่น้องฝั่งลาวเป็นจั่งใดน้อ พี่น้องต่างประเทศหรือว่าผู้ทำงานอยู่ต่างประเทศเป็นจั่งใด สำบายดีบ่ อืม สะอาดบ่พี่น้อง ขาว ล้างสะอาด เราสิไปฝานเปลือกรึว่าสิไปนึ่งเลยก็เฮ็ดให้มันสะอาดก่อน มันจั่งเป็นตากิน อะ เดี๋ยวผมขออนุญาตล้างจักคราวก่อนเด้อพี่น้อง เนาะ นี่ล่ะครับเราก็ได้แล้วพี่น้อง นี่เราก็ได้ละ มันแซงเราล้างมาล้างอย่างดีเลยบ่มีขี้ดินเลยนะครับ ขาวสะอาดเลย นี่ เราจะมาฝานเอาอั่น
อืม
เอาเปลือกมันมันออกเลยเพราะว่าอันนั้นบ่ได้เอาไปนึ่งก่อนนะครับ เพราะเราจะเอาอั่น เมือกของอั่นของมันแซงนะพี่น้อง อยากให้น้ำมันสีข้นๆแหน่พี่น้องก็เลยแบบ บ่ได้เอาไปนึ่งก่อนนะครับ เอามาฝานฝานฝานเอาเปลือกมันออก แล้วก็เราเอาไปเชื่อมจักหน่อย เราเลือกเอาแต่หัวนั่น หัวมันแบบ สีใหม่ใหม่แหน่แม่นพี่น้องบ่แม่นหัวเก่า เดี๋ยวหัวเก่าเราเอาไปนึ่งกินซื่อ หัวเก่านึ่งก็บ่ค่อยสุกดอก มันสิออก จ้าวๆเนาะพี่น้อง มันมัน
เขาเจ้ารู้จักอยู่บ่เจ้าเจ้า
เอากินเข้าไปมันก็เป็นจ้าวๆช่วย
เจ้าเจ้าคืออิหยัง
<laughs> จ้าวๆหมายถึงว่าแบบ
คนถาม
คล้ายๆกับกินมันดิบน่ะพี่น้อง
เขาเจ้าก็สิถามเจ้าเจ้าคืออะไร โอ้ยมันออกแนวสุกแหม
คล้ายๆกับมันบ่สุกจั่งซี้นะ
อุ้ยบ่แม่นแล้วเดะนี่เอาแล้วเด้อเอาทางใหม่ก่อน บ่ได้ อืม
เราก็ปอกดีดีเลย
เว้ย
ปอกดีดีแล้วเราจั่งเอาไปต้ม
อุ๊ยบักหุ่งสุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อิหยัง
บักหุ่งสุก
หัวนี้พี่น้อง
อิหยังวะคือหัวเก่ามาก
สวยรวยอย่างงามเลย
สุดเลยคืออิหยัง
ก็สิซ้อทุเรื่องแหน่เถาะ
เขาเจ้าอยากรู้ก็สิมีกันตัวสิรวยคือหยังน้อบัด ยาวก็ว่ายาวไป อืมเอาล่ะส่ำนี้ล่ะ
พี่น้อง ขาวๆเลย นี่นะพี่น้อง นี่เราได้แล้วเราก็ มาฝานชิ้นพอคำนะครับ เราฝานแล้วแต่ไผมักตอนใหญ่ตอนน้อย
นี่บ่
บ่ใหญ่ พอดี
เอาส่ำนี้ซะบ่เดี๋ยวนั้นคือบ่อีกนะอีก
อันนั้นมันหัวเก่า อันนี้มันเป็นหัวเก่าเด้อพี่น้อง จะเอาไว้นึ่ง เอาไว้นึ่งกิน อันนี้เราก็ เฮ็ดของหวาน อื้อ ก็เฉาะจั่งซี้ไปเลยนี่
มันเป็นหัวใหม่เบิดเลยบ่
แม่น อื้อ เราก็เฮ็ดจั่งซี้ไปเลย อื้อ พี่น้อง พู้น
อืมหวยผู้ใหญ่แท้
หัวใหญ่คักหัวนี้
เออได้ยังได้ยังยากเลย
เป็นตามัน เป็นตามันตาเหนียว
สับใหญ่กูพอรู้กูพอง่าย
โอ้ย จั่งซี้ล่ะ เต็มปากเต็มคำ
อืม
มันจั่งแซ่บพี่น้อง ตอนน้อยหลายมันมุ่น อื้อ พี่น้อง ได้ละ นี่พี่น้อง อันที่ซุมหัวแบบ มันเป็นหัวเก่าหัวแบบหัวบ่งามนะพี่น้อง เราก็เอามานึ่งเนาะ เราก็มานึ่ง กินไปนำกัน เราก็ตั้งน้ำนะพี่น้อง ตั้งน้ำแล้วก็ใส่ใบเตยไปจักหน่อยเพื่อความหอมเนาะนี่ มันเรา มันเรา ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย แต่ว่าสีน้ำน้อยจักหน่อย แต่ว่าจะเติมน้ำอีกจักหน่อย เที่ยมันสิสุกเนาะ เราก็ เดี๋ยวก็สิใส่น้ำตาลลงไป ใส่เกลือไปจักหน่อยเด้อพี่น้อง เติมน้ำ ประมาณส่ำนี้เนาะ แล้วเราก็ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลเนาะ น้ำตาลนี่แล้วแต่ผู้มักเลยเด้อพี่น้อง มักหวานหลายก็ใส่หลาย มักหวานน้อยก็ใส่น้อย แต่ว่านี่ใส่ประมาณทัพพีหนึ่งก่อน นี่เนาะ เอาอีกจักหน่อย น้ำสีหลายๆพี่น้อง จักหน่อยเนาะ นี่เราก็จะได้เบิ่งสังเกตน้ำมัน น้ำมันก็จะหนืดๆนี่คือ ถ้าเรามักแบบนี้เนาะ เราบ่ต้องไปนึ่งก่อน เรามาต้มเลย เราก็จะได้ความหนืดของน้ำ แต่ว่าน้ำมันก็สิงวดลงไปอีกเดะพี่น้อง อะ ต้มไปจักหน่อยครับ เนี่ยนะพี่น้อง ต้มไปสักพักเราก็สิได้ เรารู้ได้จั่งใดว่ามันมันสุกแล้วนี่ เรา เราตักเบิ่ง เนื้อมันจะเป็นใสใสนะพี่น้อง ถ้ามันมันสุกแล้วเนื้อ เนื้อ เนื้อชิ้นมันนี่ มันจะเป็นใสใสนี่คือใช้ได้ เราก็ซิมเบิ่ง ซิมน้ำมันเบิ่ง หวานพอแปร่มแร่มแปร่มแร่มก็พอเด้อพี่น้อง บ่ต้อง บ่ต้องหวานหลาย นี่เราก็สิตัก ตักใบเตยออก ตักใบเตยออกเลย การกินก็ผู้ใดสิมักกินจั่งซี้ซื่อซื่อก็ได้ บ่ต้องใส่กะทิก็ได้ รึว่าเราสิใส่กะทิเพิ่มลงไปเป็น เป็นของหวานก็ได้เลย อะ พี่น้องเราไปกินกันครับ